สอบกรณีพิเศษรอบนี้นะคะ ปี 2566 กำหนดการสอบเป็นยังไงบ้างนะคะ รู้ไว้นะคะ ตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบนะคะ จะได้ไม่พลาดไม่เสียใจเวลาที่แบบเอกสารมันครบหรือไม่ครบนะคะอ่ะก็สืบเนื่องจากทาง ที่เขาส่วนกลางนะเขาประกาศมาบอกว่ากำหนดการสอบของกรณีพิเศษสพฐ66เนี่ยมันจะแบ่งเป็น3ภาค คือภาคกอไก่ ภาคขอไข่ และภาคคอควายค่ะภาคกอไก่เนี่ยเขาสรุปเลยนะคะ อยู่ที่วันที่ 19 สิงหาคมเป็นการสอบข้อเขียนนะ ซึ่ง การสอบข้อเขียนเนี่ยจะมีคะแนนเต็มทั้งหมด 100 คะแนน แบ่งเป็น ความรอบรู้ 9 โมงถึง 10 โมงเนี่ยนะ ใช้เวลาสอบ 1 ชั่วโมงนะ 50 คะแนนเนาะในความรอบรู้ตรงนี้เนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยวิชา ที่มันเป็น พวกกฎหมายครูเนาะแล้วก็ข่าวสังคมเศรษฐกิจการเมืองอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า part ความรอบรู้ ส่วนตอน 11 โมงถึงตอนเที่ยงนะคะ ก็เป็นเรื่องของวิชาชีพครู ไม่ว่าจะเป็นอุดมการณ์จรรยาบรรณวิชาชีพครูเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยค่ะอีก 50 คะแนน ซึ่งคะแนนอยู่ตรงนี้อยู่ทั้งหมดเนี่ยนะคะ คือภาคกอความรอบรู้ ก็ตีไว้เลย 100 คะแนนนะคะ วันที่ 19 เนาะทีนี้ต่อมาวันที่ 19 เหมือนกัน ทีนี้ตอนเป็นภาคขอเนี่ยให้รู้ไว้เลยมันคือวิชาเอก มันคือวิชาการศึกษาเนาะทีนี้เขาจะสอบวิชาการศึกษาก่อนตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสอง 50 คะแนน วิชาการศึกษาเนี่ยน้องท่องไว้เลยนะ มันคล้ายๆกับสพฐรอบทั่วไป ก็คือไล่มาตั้งแต่จิตวิทยา แนะแนวหลักสูตร นี่การวัดประเมินผลสื่อการเรียนการสอนหรืออะไรรูปแบบการเรียนการสอนคือเราก็พึงต้องรู้นะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยคือ 50 คะแนนนะคะ ส่วนบ่าย3ถึง4 โมงเย็นก็เป็นวิชาเอก วิชาเอกของใครของมันของท่านนะ50 คะแนน ทีนี้จดดีๆ คือมันจะมีภาคคอควาย ภาคคอควายเนี่ยมันคือเหมือนกับการที่เราอะจะดูเรื่องความเหมาะสมกับตำแหน่งและวิชาชีพเนาะ คือจะบอกไว้ว่าการที่เราจะสอบกรณีพิเศษได้สิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการตรวจเอกสาร ซึ่งสำคัญเนี่ยท่านต้องเช็คนะคะว่า ตัวท่านเนี่ยเป็นครูอัตราจ้างที่เป็นสัญญาจ้างของเขต keyword คือคำสั่งของเขต ท่านต้องส่งไปแล้วคอยตามเอกสารว่าเอกสารมันครบแล้วหรือยังนะคะ ทางผอ.เนี่ย ซึ่งจะต้องได้รับการรับรองจากผู้อำนวยการสถานศึกษา คือมันจะต้องมีหนังสือมันมีหนังสือคล้ายๆจากโรงเรียนของท่านส่งมาที่เขต แล้วเขตตอบรับส่งชื่อท่านมา มันต้องมีหนังสือแบบนี้ ถ้าหากไม่มีกรุณาถามหาเจ้าหน้าที่สารบัญปรึกษากับผู้อำนวยการสถานศึกษาของท่านนะคะ อย่ามาถามครูแอมมี่เพราะครูก็ไม่รู้ ถ้าต้องการชัวร์กรุณาโทรสอบถามที่เขตครูตอบไม่ได้ ซึ่งเขาจะมี2รอบก็คือวันจันทร์ที่ 7 สิงหาถึงพุธที่ 16 สิงหา ตอนนี้มันใกล้เวลาเข้ามาแล้ว แล้วคะแนนตรงนี้นะ เตรียมให้ดีนะมันสูงถึง50คะแนนซึ่งปีนี้เป็นปีที่แบบละเอียดยิบมาก เนี่ยหลายคนน่ะ ไปมองข้ามไปดูแค่ว่าเอ้ยมันผ่านไหมเข้าใจแต่ว่าตอนนี้คุณต้องได้ประวัติและผลงานที่ได้รับการรับรองจากผู้อำนวยการสถานศึกษานะ และวันอาทิตย์ที่20สิงหาคมนี่ก็มีการสอบสัมภาษณ์คะแนนเต็ม50คะแนน เพราะฉะนั้นตรงนี้ไปเตรียมให้ดีๆ และพอครูแอมมี่ ไปดูไปทบทวน เนี่ย อันเนี้ยเขาบอกเลย เนี่ยเขาบอกเลยว่าประวัติและผลงานที่ได้รับการรับรองจากผู้อำนวยการสถานศึกษาสำคัญมากเห็นไหมสำคัญมากกอไก่ล้านตัว คือถ้าปริญญาโทขึ้นไป5คะแนนเต็ม แต่ถ้าเกิดปริญญาตรีหรือประกาศนียบัตรบัณฑิตได้4คะแนนใช่ไหมคะแนนถูกหักไป1คะแนนแล้ว ระยะเวลาปฏิบัติการสอนสังกัดสถานศึกษาเขตพื้นที่12ปีขึ้นไปมาและ10คะแนน ก็ให้ดูนะคะถ้าเกิดสสสคือท่านดูเกณฑ์ของ เขตพื้นที่ก็คือเนี่ยข้อ2เนี่ยข้อ1ถึงข้อ10ไอเนี่ยสปทเขตพื้นที่ใช่ไหมแต่ถ้าสสสสำนักการศึกษาพิเศษก็ดูเช็คคือมันไม่เหมือนกัน อย่ามั่วกันนะคะอย่ามั่วกันดูดีๆนี่เห็นไหมปฏิบัติการสอนอยู่ในเขตพื้นที่ที่รับสมัครคะแนนเต็ม5อยู่ในจังหวัดคือถ้าเกิดเฉพาะตรงเขตเลยได้5แต่ถ้าเกิดแค่จังหวัด3นอกเหลือ1ท่านสอบยานอกเขตท่านได้แต่คะแนนท่านจะเหลือ1อาจจะเอาปะล่ะ แล้วก็ปฏิบัติประเภทของสถานศึกษา ในสังกัดประเภทเดียวกันเห็นปะ แต่ถ้าเกิดอยู่ในสถานศึกษาในสังกัดแต่ต่างประเภทมันมีรายละเอียดยิบย่อยที่ให้ท่านแบบว่าต้องอ่านดีๆนะคะ คือกรุณาอ่านตามเกณฑ์คืออย่ามาถามแอดมินพี่คือเอาจริงๆนะเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์พี่ขอยืนยันและพูดตรงนี้เลยว่าแอดมินและทางครูแอมมี่ไม่ขอตอบในเรื่องตรงนี้เรื่องเกณฑ์คะแนนท่านต้องอ่านศึกษาทำความเข้าใจเองหรือถ้าหากสงสัยกรุณาสอบถามไปยังเขตพื้นที่ของท่านเพราะนั่นคือ ถูกต้องที่สุดแล้วถ้าเกิดไปให้ทางพี่พี่ก็ไม่กล้าชี้อ่ะเพราะว่ามันเป็นอนาคตอ่ะถูกไหมท่านถามเขตดีกว่าชัวร์สุดบางคนมาถามกลางไลน์กลุ่มเพื่อนตอบไม่ได้หรอกคุณถามเขตเถอะนะคะโอเค ก็ไปดูประมาณนี้นะคะ อยากให้ทุกคนไปอ่านเกณฑ์นี้ดีๆนะคะซึ่งตรงนี้พี่เคยลงไว้นะคะในหน้าเฟซแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการเนาะ ก็เดี๋ยวพี่ จะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะคะ อ่ะลองดู อย่าลืมต้องมีสัญญาจ้างฟังดีๆนะคุณอย่าลืมต้องมีสัญญาจ้างหรือเอกสารที่ทำเรื่องไปที่เขต ไม่งั้นสมัครไม่ได้เขาไล่คุณกลับบ้านนะ ต้องมีสัญญาจ้างเอกสารที่ทำเรื่องไปที่เขตแล้วเขตตอบรับกลับมาว่าฉันรู้แล้วเธอเป็นอัตราจ้างนะ ไม่งั้นสมัครไม่ได้แล้วครูก็ไม่อยากให้เสียโอกาสกรุณาอ่านตรงนี้วงไว้เลยอย่าตาดับ อ่านดีๆอ่านดีๆพูดแล้วนะ2 รอบ 3 รอบนะ ไม่อยากให้ตาดับ และถ้าเกิดมาถึงตรงนี้นะคะใครที่อยากเรียนนะคะคลาสกรณีพิเศษ แบบเต็มที่กับพี่แอมมี่นะคะก็จะมีคลาสนี้คือคลาสที่ทำให้บรรจุอันดับที่1มาแล้วเนี่ยคือหลายคนมากแล้วรวมถึงก็เลขตัวเดียวติวมากกว่า60ชั่วโมงติวผ่าน Facebook กลุ่มปิดไม่ลบคลิปนะคะดูได้ตลอดแต่ว่าผ่าน Facebook กลุ่มปิดแต่ว่าอัปเดตเนื้อหาแค่ปี66นี้เท่านั้นนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณจะได้รับคือได้รับทั้ง mind map แบบนี้มีไฟล์เสียงแบบนี้นะคะแล้วก็เล่มติวคือเยอะมากติวหมดเลยทั้งภาคกภาคขอรวมถึงการวางแผนวิชาเอกแต่ไม่ได้ติววิชาเอกแต่พาวางแผนให้ นะคะใครส่งการบ้านเวลาเพื่อนๆเขาส่งการบ้านเขาก็จะส่งกันแบบนี้ยกตัวอย่างของพี่โอม เนี่ยส่งจนกระทั่งได้บรรจุได้อันดับ1นะคะเนี่ยพี่ตุ๊กตาบอกครูเป็นกำลังใจเนี่ยก็เป็นอันดับ1และถ้าเกิดใครส่งการบ้านก็จะได้เข้าสู่แบบนี้นะคะซึ่งก็มีข้อดีเหมือนเขาก็มารีวิวให้คุณครูเนาะ บอกว่าเนี่ยขอบคุณครูมากๆเลยค่ะเหมือนสวรรค์ส่งครูมากเนี่ยคือหนูได้ปลดล็อกความกลัวที่อยู่ในใจได้ย้อนเวลาแบบแบบรู้สึกว่าสบายใจนะคะคือนอกเหนือจากที่จะได้ติวแล้วเนี่ยก็ได้ความสบายใจเนาะแล้วอีกอย่างที่สำคัญคือพี่มีข้อสอบเสมือนจริงซึ่งช่วงเนี้ยก็มีให้ทำเรื่อยๆถ้าใครสนใจนะคะทักไปที่ LINE @smartpass ได้เลยนะคะตอนนี้มีราคาพิเศษให้อยู่แล้วก็เราอยู่กันใน LINE กลุ่มเพื่อนก็ส่งการบ้านกันตลอดเวลาพี่ก็ยังสอนอยู่นะคะก็สนใจก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ